เห็นมันขึ้นเรียงอยู่สามตัวครับที่ขึ้นมาใหม่ไอ้ด้านบนมันคืออะไรครับ
อะไรนะ เหรอ
ที่ว่ามันเขียนไอ้ MVCI นะครับด้านบน
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องปล่อยมันปล่อยมันเราเสียบท่านเสียบ on แล้วใช่ไหม
ครับครับเปิดนอนนะครับ
เสียบ on แล้วเดี๋ยวเราต่อกับรถดูอันนี้ Civic นางฟ้า2005เนาะ
ครับ Civic นางฟ้าปี2005 2006ประมาณ
อืม อ้าวแล้ว Dimension มันปีไหนวะ
แต่มันเช่น03 0 2000ก็มี
อ่า
04ก็ครับ05ก็มี 05 05ต้นปีมีด้วย
อ่า เออก็ว่า05ก็มีเดี๋ยวรอหน่อย เพราะวันก่อนก็เข้านี่แหละเนี่ยมี ท่าน อยู่จังหวัดไหนไม่รู้เนี่ยเข้า05
อืมอยู่พัทลุงครับ
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนกล่องมันไอ้ตัวนี้มันใช้งานด้วยได้ไหมครับไอ้เหมือนถ้าเกิดว่าไอ้รถ
ได้ ได้อะ
Civic เราเปลี่ยนกล่องใหม่
ได้อันนี้มาแล้วแต่ว่ามันไม่ support ภาษาไทยนะเดี๋ยวกันนะเราต้องไปตั้งค่าก่อนอันนี้เราต้องปิดอันนี้พวกนี้เราปิดไปเลย
อ๋อครับ
อันนี้คือ มัน support ตัวโปรแกรม support ภาษาไทยแต่ Windows ของท่านมันไม่ support นะครับ
ครับครับ
เดี๋ยวไม่รู้ว่าผมจะปรับกลางอากาศได้หรือเปล่า ต้องเข้าใหม่ จะต้องเข้าใหม่ ต้องเป็นภาษาอังกฤษ รอก่อนเนาะ
ครับครับไม่เป็นไรครับ
แต่เข้าได้แล้วล่ะเมื่อกี้เนี่ย อยู่ที่ตั้งค่านะตั้งค่า ฟอนต์ของ Windows อะครับ เพราะว่าตอนแรกก็ตั้งให้เป็นภาษาไทยแล้ว
อ๋อครับ
ตัวเนี้ยเห็นไหมครับเป็นภาษาไทย แต่ว่า ระบบ Honda ihds ก็ตั้งภาษาไทยแต่ว่ามันไม่รองรับ ไอตัวระบบ Windows เราอะไม่ตั้งฟอนต์ไม่ตรงกัน
อ๋อครับ
ค่าฟอนต์ไม่เท่ากันนะครับ มาละ โอเคมันก็มา พอมันมาแบบนี้ก็มันจะให้เราเลือก เอาปิดอันนี้ก่อนนะครับ
ครับ
ใส่เข็มใหม่ ใส่เข็ม
เลขไม่ครับ
เลขใหม่เลขใหม่รู้สึกจะใส่เลขอะไรก็ได้นะ อ่ะท่านใส่ให้หน่อยท่านใส่ให้หน่อย
อ๋อครับแต่ว่าตอนนี้เลขไมล์รถมันกระพริบอะครับ
เหรอ แต่ถ้าไม่ใส่มันจะไม่มีอะไรนะ
ครับ
เดี๋ยว
มันไม่ขึ้นเลขไมล์ครับรถตอนนี้
เหรอ
นะครับน่าจะเป็นที่ว่าตัวโปรแกรมมันเข้าไป
เหรอ อันนี้
ครับแต่ว่าเลขรถคันนี้ประมาณ270,000ครับ
เหรอ
ครับ
right hand drive Civic 2006เดาอ่ะลองใส่ดูนะ
ครับ
เนี่ยเข้าละนะครับ มันก็จะเป็นหน้านี้นะครับ อันนี้คือเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ๋อครับ
อันนี้ก็คือเป็นแบบนี้นะครับ ที่เหลือมันคืออีหยัง
อ๋อแล้วก็ไอ้นี้โหมดสแกนใช่ไหมครับเราไล่สแกนได้ทีละตัวเลยใช่ไหมครับตัวที่เราต้องการสแกน
ใช่ ใช่ใช่ใช่เนี่ย SRS ABS วันก่อนเขาจะทัดสแกนไอ้พวงอะไรวะพวงมาลัยอ่ะเซ็ตพวงมาลัยเนี่ย ABS
อ๋อ
เนี่ยอะไรเนี่ย
T อ่า T C
EPS เขาจะเซ็ต EPS ผมไม่รู้ว่าเป็นยังไงอันนี้เดี๋ยวอันนี้ PGM เนี่ยเลย อันนี้เวลาอ๋อเวลา reset ปีกผีเสื้อ
อ๋อครับ
อืม
รีเซ็ตกล่องลบโค้ด
ใช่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 
no DTC
อ่า ไม่มีโค้ด
ไม่มีโค้ด
ไม่มีโค้ดกลับยังไงฮะ <laughs> เดี๋ยวนะ อ๋อน่าจะกลับไปอย่างนี้นะจริงๆด้วยนะครับ
อ๋อครับ
โอเคนะ
โอเค
ก็น่าจะใช้ได้อ่ะ
ครับครับ
อันนี้เดี๋ยวลองเข้าระบบเบรกดู โอเคน่าจะได้ทุกฟังก์ชันนะ
ครับน่าจะได้หมดแล้วนะ
เออฮะเออฮะ
ไหนลองดูอีโมหน่อยได้ไหมครับดูมันขึ้นอะไร
โอ้ ไม่ใช่ต้องมีรหัสกล่องเหรอ Keep ignition on until the test device your เดี๋ยวค่อยทำดีไหม
ครับครับได้ได้เดี๋ยวไปทำก็ได้ครับแต่ว่าตอนนี้ลงโปรแกรมเสร็จหมดแล้วใช่ไหมครับ
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
ครับโอเคครับ
โอเคเนาะ
แล้วถ้าว่าเราจะลงเพิ่มเติมได้ใช่ไหมครับเหมือนว่าไอ
ได้ได้ไอตัวนั้นอ่ะคุณมีหัว
เราจะ ซื้อของโตโยต้าเพิ่มอะไรแบบนี้ครับ
ได้ได้โตโยต้าฮอนด้านิสสันอีซูซุมิซูฟอร์ดมาสด้าครับเจ็ดยี่ห้อครับรถเจ็ดรุ่นได้หมดเอาหัวที่ท่านมีแหละนะครับ
อ๋อครับใช้ไอ้เทคนิคนี้ได้หมดเลย
ใช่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 
เห็นผมเห็นไอ้ของ Honda มันจะมีอีกตัวแหละอะไรมันเขียนอะไรฮิมอะไรสักอย่างหนึ่งครับที่ว่าเป็นกล่องฮอนด้า
เอามาแล้วอันนั้นมันใช้กล่องฮิมเนี่ยแหละก็ใช้อันเนี้ยโปรแกรมเดียวกันเลยนะครับช่างนิสสัน
อ๋อ
ช่างฮอนด้าครับเขาบอกว่ากล่องเนี้ยโอเคแล้วนะครับแล้วก็โปรแกรมนี้ก็โอเคแล้วช่างฮอนด้าเนี่ยรับประกันเลยนะครับ
อ๋อ ครับครับ ใช้ตัวเทคนิคโอเคกว่าใช่ไหมครับ
กับใช้เนี่ยกล่องแท็กติกเนี่ยก็โอเคแล้วครับเขารับประกันอยู่นะครับไม่ต้องไปใช้กล่องฮิมนะครับ
อืมของฮิมแพงไหมครับตัวนู้นถ้าว่าเราซื้อ
ไม่รู้เหมือนกันสามท่านจะซื้อทำไมเนี่ยกล่องนี้ท่านก็ใช้ได้อยู่แล้วเนี่ย
อ๋อครับแต่ว่าไอ้กล่องนี้มันก็ใช้ได้เหมือนกันหมดเลยนะครับ
โอเค โอ้ย work โทรนั่นเนี่ยผมมีเบอร์ช่าง Honda ท่านโทรไปถามเขาก็ได้ครับเขาเป็นคนซื้อเนี่ยพวกนี้ไปนะครับ
อ๋อ ครับครับโอเคครับ
เขาไม่บอกว่าโอเคอยู่นะครับโอเคครับผมขอบคุณมากครับท่านครับ
ครับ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 
รบกวนแค่นี้นะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับผม